ไอ้จิเมโทไดไปแล้วงาม งามเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วงาม อ้าวงามไม่สนใจเพื่อนเลย งามเพื่อนมาหางาม เห็นไหมนี่เห็นเพื่อนเดินไปหาไหมน่ะ ดูนะ ตัวอะไรเนี่ยกระดึบกระดึบไปหางามโชคแล้ว ตัวอะไรละนั่น อะไรเห็นหรือไม่เห็นนั่น
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ฮะ อะไรเห็นจิเมโทไดไปแล้วนั่น มาแล้วมาแล้วงามโชคเห็นหรือยัง งามโชคเห็นยังเห็นเพื่อนมาเล่นด้วยหรือยัง เพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ดูหน้าตางามโชคจะเป็นยังไงนะคะ ไปแล้วเพื่อนเดินไปแล้ว เอาพี่กำลังเล่นซนของพี่อย่างเดียวเลย พี่ไม่สนเพื่อนเลยอ่ะ พี่บอกมองไม่เห็นอ่ะตัวเล็กอ่ะ <laughs> พี่ตัวใหญ่ ไปแล้วไปแล้วกระดึบกระดึบไปแล้วดูนะคะ เนี่ยเขาไปแล้วเขาไปใกล้งามโชคแล้วนะคะ นี่ งามโชคก็เล่นดินใหญ่เลยนะคะ นี่เห็นหรือยังนั่นน่ะ ยังไม่เห็นอีก เพื่อนเก้าไปใกล้ทุกทีแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ อะไร อะไรอะ อะไรอะงาม อะไรน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรไปหางามแล้วหันหน้าออกเลย หันหน้าออกเลยงามโชคกลัวบ่
กลัวแล้วเนาะ
กลัวบ่โอ้ สร้างตัวบักยางไงยานอีก นะ ยานมูอีก เพื่อนเขาจะเล่นด้วยนั่นน่ะ
เหมือนกันเลยเนาะกระดึ๊บกระดึ๊บเหมือนกันเลย
เออ เพื่อนเขาจะไปเล่นกาลาด้วยนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่น ไปแล้วไปแล้ว โอ้เหยียบมูขีดแตกเลยบะนี่ เอาระวังเหยียบเพื่อนนะ ระวังเหยียบเพื่อนนะ
นี่อะไรนี่
ระวังเหยียบเพื่อนนะ
นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เนี่ย
เห็นหรือยัง
นี่นี่นี่
เห็นเพื่อนยัง
นี่ไหนลูกนี่นี่นี่อะไรเนี่ย
เอ้ย
เนี่ย เนี่ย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 
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
ไม่กล้าจับไม่กล้าจับไม่กล้าจับโอ้
อะไรวะ อะไรวะ เอ้ยอะไรวะอะไรวะดูหน้าก่อนดูหน้าคนก่อนเอ้ยดูหน้าคนก่อนเอ้ยโอ้ยเอาขาหลังอ้าเหยียบน้องเหยียบน้อง
ยเหยียบเหยียบเพื่อนแล้ว
เหยียบน้อง โอ้ยเหยียบเพื่อนแล้วคนอะไรแบบนี้วะ
โอ้ย
เขาจะมาเล่นด้วย
โอ้ย เนาะโอ้ยเหยียบเพื่อนมาได้เด้อยีเด้อ
มือไม่กล้าจับเอาขาเหยียบแท่นเลยโอ้ยไม่ไหวเลยนี่ ไม่ไหวเลย เอาขามาเหยียบแล้วขามาเยอะอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะเขาสิวาแล้วเนาะ
ตัวอ้วนมากเลยนะครับ
เขาเรียกอะไร
ด้วงครับ
ด้วง
ตัวอ้วนตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ตัวใหญ่นะคะเนี่ย เออ
มีขนด้วยนะ
น่ากลัว เหมือนไอสัตว์ประหลาดไอการ์ตูนหนัง
ญี่ปุ่น
การ์ตูนญี่ปุ่นเลยอะ <laughs> เอ๊ะเนาะไหม
นะครับ
ไม่ว่าแต่อะไรอะไร คนก็ยังยานเลยเนาะล่ะ <laughs> นับภาษายังอะไร
อะไรญาติรู้แต่อาคาเหยียบเนาะ
อะไรงามตกใจเพื่อนบ่ เย้ย เย้ยตกใจเพื่อนเอามีการมองหาอีกมูคอยอยู่ใส่ละแม่บ่ ไหน ไหนเพื่อนหนูอยู่ไหนมีการเอามือคลำหาด้วย ได้ เห็นอยู่แถวนี้เองอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนหายแล้วเนาะ <laughs> เพื่อนหายแล้วเอาดู เพื่อนหายแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยคันหูคันหู หูแดงหูแดง เอาแล้วเอาแล้วมานี่มานี่มานี่มาลูกมา ครับผม ครับ ครับก็ลูก อายะ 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 โอ้ต้องบอกว่าอายะเหรอถึงจะสวัสดี โอ้งามโชคนี่เนาะ เอาคุณพ่อเล่เด้ คุณพ่อ พ่อโอ้พ่อนี่รู้มากรู้จริงๆเนี่ยแล้วคุณพ่อก็เริ่มจะ หายตกมันแล้วนะคะเพราะว่าคราบอ่าบ่อน้ำมันข้างๆเนี่ย เริ่มแห้งแล้วแหละแต่ตรงตรงกระจูเขาก็ยังมีน้ำไหลอยู่นะ น้ำยังไหลอยู่ก็ น่าจะ อ่าหายโดยเร็ววันแล้วนะคะหายเร็วๆนี้อ้าวครับผม อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้ยเก่งมากเลย ครับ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  เอาละเก่งแท้ โอ้คุณพ่อก็สวัสดีอ่ะ เรามีกล้วยหวานๆมาให้น้องนะคะ อะไรลูก อะไรครับ อ่ะพี่งามมาใหม่พี่งามมาใหม่ เฮ้ก้มหัวแรงเถอะ โอ้ยแข่งกันแล้วเด้อทีนี้พ่อกับอีลูก อ่ะคุณพ่อ ครับ คุณพ่อก็ต้องโยนให้นะคุณพ่อตกมัน เอาพี่งามดิ ดูนะ เอ้ย เอ้ย น่ารักแท้วะ ลูกไส้ผู้ใดน่ารักแท้ อืม อะไรลูกชายใครลูก โอ้กินแบบว่าปอกเปลือกด้วย กินปอกเปลือกนะคะงามโชคเป็นเด็กที่ฉลาดมากเลยนะคะปอกเปลือกกล้วยด้วย ครับลูกครับผม นี่ คือหูควมแท้เด็กหน่อยนี่เนาะ เดี๋ยวให้คุณพ่อกินด้วยเดี๋ยวคุณพ่อจะ อารมณ์เสียจะหงุดหงิดจะน้อยใจนะคะ อืม โอ้ ผู้ใดห้อง คุณ ใครร้อง อืมพี่งาม ใครร้องลูก เอ๊ะ คือหูแท้เยอะคนนี่เยอะ แม่ว่าท่านได้บอกคือสวัสดีจ้าก่อนเลย ความคัก พ่อเล่อย่าจับอะไรมานะเดี๋ยวจะให้กินเหมือนกัน ใจเย็นๆนะ เออดูลูกชายสิปอกเปลือกดิ ว่าไงลูก อับอับป้าอาปาก เออลากโลเลย รถติดขี้ตมบ่ฝนตกเด้ ใช่ไหมฝนตกลากล้อเลย พ่อเล่ได้ลากล้อไหม ลากเหมือนลูกชายไหมโอ้พ่อเล่ไม่ลากล้อนะคะ เป็นอันผู้บ่าวเสียงแหบ แหบมหาเสน่ห์ ดูนะคะ ดูแบบ ตรงขาเขาก็ยังเปียกแฉะอยู่เหมือนเดิมนะคะโอ้ดู หลายเดือนแล้วนะคะไม่ได้เก็บเลยนี่ รีบหายนะโอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหงุดหงิดแล้ว หงุดหงิดใจแล้วอะไรคุณพ่อเขาเครียดแล้วนั่น เขาบอกว่าให้อะไรร้ายกว่าเขาน่ะ ฮะ เขาบอกว่าให้อะไรร้ายกว่าเด้ อีบ่ให้จังใดเบิ่งว่านั่น นั่น อะไร อ้าว เอ๊ะ คนออกจะรู้ความปานนี้แล้วเนาะล่ะ อะไรเก่งเด้อนี่ เนาะอ้าวก่อนงา งาก่อนงาวะ ไปนาน่าละ อ้าวเอาเอาสุดท้าย เอาท้ายสุด ใครรอ ใครน่ารัก โอ้โหใครคนเก่งลูกใครคนเก่ง โอ้โห งามโชคหมดเลยใช่ไหม เก่งมากเลยเก่งมากเลยลูกเก่งมากๆให้หนูเป็นเด็กดีแบบนี้เด้อ อย่าดื้ออย่าซน เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องงามโชคกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชคนะครับอ้าวครับผมขอบคุณครับแม่ๆก่อนเร็ว เอ๊ะอะขอรักใครเนาะ เอ๊ะก็รักหนูนี่ไงบ่ละ